บ่พอ้
โอ ลูกบักค้อลูก
เออ
อืมเพิ่น
บ้านเฮานี่ตัวนี่
เออนั่นเฮา
เด็กน้อยบ้านเฮานี่ล่ะแม่แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นให้อั่นเพิ่นให้อั่นถูกซุงวดว่าซั่นแต่ว่างวดนี้เลาเว้าแฮะเว้าเว้าดีคัก
โอ้ยละว่าลูกผู้ใด อืม อ๋อ บักลาห้าแปดเก้าว่าติเลาว่า
อีกอีกอีกเซเซเซอีกอันบวก
บักหลาก่อนสิกินโตใดก็ลูกโตใดก็
เออ
ห้าแปดเก้า
โอ้
โอ้ยเว้าจังใดก็บ่ลืมโตเก่า
พิมพ์ไว้ก็นะว่าหาได้นำบักหลา
พยายามสิให้เลาหลงคำเว้าเจ้าของพี่น้องแต่ว่าเลาก็บ่หลงจักเทื่อเลาก็ไป
สิให้ขนมบักหลาอยู่คันได้ งวด
มันเลี้ยง
ห้าแปดเก้า
สิมานี่เดะเนาะ
มันเลี้ยงมันเลี้ยงเรียกเรา
คือเก่า
อืมมื้อแลงบ่
เอาแต่แต่เอา
เอาเลขลาวเลยบ่
จับ
บ่ไปซื้อเรื่องอ่ะนั่น
เพิ่นว่าไปจัดจัดจัดลาวก่อนก็ได้แม่นบ่แม่
แต่จัดแล้วก่อนน่ะก่อนน่ะจัดแล้ว
อ้าวโอ้
อืมจัดลาวก่อนว่าซั่นว่า
เออ
จัดก็นะมื้อแลงนี่
อืมเอาไปจัดลาวก่อน
ลองเบิ่งเนาะ
เออจัดแล้ว
ก็ได้ว่าซั่น
หา
ก่อนแล้วเลย
ไปเที่ยว
มีดวงเนาะบักหลาหามีดวงแวะ
แดงแดงมัน
หาเที่ยอั่นหา
เข้ามา
แล้ว
เที่ยได้อั่นซื้อการ์ตูนมาให้เลาแหน่เด้อว่าซั่นเลาว่าเนาะเอามื้อนี้เจ๊
แล้วมันมาหาเก่าอยู่มันออกดูอยู่
อืม
ตู่ก็สิไปจัดเรือนเพิ่นอยากได้การ์ตูน
แม่ใหญ่รัดถูกดู๋ๆก็บ่แม่นได้นำหลานนี่บ่ซั้น
เพิ่นอยากได้การ์ตูนตั่ว
บอกแล้วนี่เรียกไปเองหรอก
บ่
เพิ่นอยากได้การ์ตูนว่า
เออ
อ๋อ
เพิ่นว่าการ์ตูนอยากเอาการ์ตูนว่าซั่นว่า
อืม
บ่เอาอิหยังเอาแต่การ์ตูนว่าซั่น
อืม
โตใดน้องน็อตโตใดโตใด
ห้าแปดเก้า
ออกอีหลีบ่ลูก
หลายเว้าไทย
โอ้โห
ออก
เว้าไทยพร้อม
ออกว่ามี
อีหลี
อืม
จำเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อห้าแปดเก้าออกอีหลีว่าซั่นว่า
ออกอาหลีออกอาหลีเลา
เอา
อย่าง
ว่า
หาเก้าว่าว่า
น้องหมาไปไหนแล้วอ๋อ
หาเก้าว่าออกเรื่องเรา
น้อง
ไม่เดี๋ยว
บ่
คนใต้บ่รู้ค่ะเพราะว่าบ่มีค่ะเพราะว่ามื้อนี้มื้อนี้น้องน็อตให้มาแล้วห้าแปดเก้าคันมักกะจัดขัดเฮากะผ่านเนาะค่ะเนาะเพราะ
น้องน็อต
เออ
ว่าเด็กน้อยให้โชคเนาะ
ไหนไหนลูก
อืม
เพิ่นให้ถูกตลอด
หาให้มันตื้อหางวดนี้แล้ว
เออ
จักงวดก่อเจ๊
อ๋อ
แล้วออก
นี่งวดที่ห้า
แล้วเนี่ยเรียกเรามันน่ะ
นี่งวดที่ห้าที่ให้นี่แม่นบ่
มันว่าเรียกเราหาเก้าออกอยู่
มันออกทุกอย่าง
อืม
เรียกเราเรียกเรา
หมอนี่ แม่น
งวดนี้งวดนี้เป็นงวดที่ห้าบ่เจ๊
แต่ละ แต่แต่หาเออ
แม่น เจ็ดแปดยังถือเบิด
อืม
บ่เจ็ดแปดแปดห้า
ถ้าเริ่มเจ็ดแปดเลขหาก็ออกถือเบิดห่วย
อืมเออ
บ่
เอาตลอด
เข้าตลอด
ห่วยมีเส้นมันมีอะไรของมัน
อ๋อ
อืม
เที่ยว่าสิค้นพ้อ
มันสิเบาคือผู้เฒ่ามาเกิน
ผู้ผู้มาอ่านไทยนี่เคยออกอันในอันนั้นบ่เจ้าใน
เออ
ฮะ
YouTube อยู่บ่
ออกอยู่แม่
ออก
อัน
แม่
ออก
แม่นอิหยังฮึแม่นผู้เคยเบิ่งบ่น้อ
เจ๊ตู่พารวยค่ะ
อืมอืมแม่น
เออ
แม่เคยเบิ่งบ่
แม่นนะ
จังว่าคือจังคล้ายๆคุ้นๆอยู่ซั้นดอกเหลียว
แม่นแม่นแม่น
เจ้
เบิ่ง
นั่นน่ะ
เจ๊ตู่พารวยติ
ตู้บ้ารวย
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อมื้อ
เออเออเออ
มานำหาน้องน็อตนี่ล่ะเพิ่น
เออ
เออเออ
ว่าเพิ่นว่าหางวดติดแล้ว
เออ
ก็เลยนำหา
หางวด
เออ
เพิ่งจะ
เลยน้ำ
มัน
พ้อ
หางวดที่แล้ว
มันบอกไม่เลย
อืมงวดนี้เป็นงวดที่ห้าเนาะแม่เนาะ
อะไร
แม่น
เนาะ
ของอิหยังอัน
ห้าแปดเก้า
บอก
อืมห้าแปดเก้าตัวเดียวบ่ลูก
อืม
ตัวเดียว
อื
ผักฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
มเว้าเป็นเนาะน้อยๆเนาะ ตัวเดียว
ตัวเดียว
มันมาว่ามันมาให้
แม่ให้แม่
ฟังเอา
แม่ปากแผลเรื่องก่อน
ปล่อย แม่ปล่อย
อืม
มันมาให้แม่ปากแผลอย่างไร
อืม
อืม
เจ๊ตู่นี่ปากแปร
เรียกตัว
ข้อยว่าอันนั้นแกงหน่อไม้ใส่อั่นข้อยว่าแกงหน่อไม้ใส่อั่น
เออ
อืมอืม
ขุดกินแมงกินนุ่นเบิ่งเด้เนาะคือสิแซ่บ
เออ
ถุงละร้อยข้อยก็สิซื้อปากแปะพะนะว้ายข่อยแม่ก็ละ
เออ <laughs> บาดแผลติ
เออ
อ้า
นี่ล่ะ
วล่ะ
บักน้องรอดนี่ล่ะบักน้อยๆนี่ล่ะปากแปะเหรอว่าซั่นว่ะ
ข้อยก็บ่เห็นจักเที่ยแล้วจะอยู่ใกล้
อืม
อืม
กัน
เรา
อืม
ก็ยังว่าแม่นหลานเฒ่าแตนมาแต่บ้านมะลีบ่
อย่าง เออเออบอกเป็น
บ่
ผู้นี้
ไหนมาไม่รู้เออ
คิดว่า
เอามาเล่นประจำมันเร็ว
เนี่ย
บ่
ข่อยมาตัวเลขประจำ
เนี่ย อันแปดเก้า
โอ
ถือจั
้
ออกมาแล้วนะ
งหวัด
เออ
หาเก้าออกแล้วแปดห้า
มื้อแลงวันหยัง
มันออกตลอดเลขมัน
แปดห้าแล้วพูดไปซื้อ
มื้อแลงวันหยัง
เข้าตลอด
ไว้แล้ว
วันพุธ
ไปซื้อไว้แล้ว
ทั้งลาวทั้งไทยเขาเบิดบักอันนี่
ห้าแปดเก้า
อืม
อืมเขาเบิด
อืม
อืมมัน
สู่สู่เลขเลย
มันมันเอาออกเอาเล้าอะไร
อืม
เขาเล่าหลาย
เล้า เอาเล้า
กินลูก
แม่น
หาเก้าว่าไม่ออกหนูหา
หลากินกิน
กินลูกกินกิน
เก้าอืม
มันว่าเนาะตัวเลขเจ็ดเจ็ดแปดออกแม่
อืมโอ้เพิ่นจูบซะเกิน
เออ
เจ็ดแปดเจ็ดเจ้าบ่ออกจ้ะยาได้บ่เจ็ดเจ้าบ่ออกออกเจ็ดแปดออกเจ็ดแปดอีหลี
เออ โอ
บ่
มัน้บอกความมาแปดเก้าบ่ออก
อื
เออ
ยา
ม
แสดง
แปดเจ้าบ่ออก
แสดงว่าเรามีเซนส์
อืมอืมอืม
มีเส้นเล็กหน่อย
อืม
ไว้บ่คือธรรมดา
แต่เป็น
อืม
มันต่างกันหน่อยทั้งหลายเด้นี่
เรื่องบ้านอ่าง ไม่ได้บ้านอ่างอันนี้ว่า
ก็สิจ้างมันว่าให้ป้าแตนอีมันว่าให้เจ้าอิหยังก็เหรอ
ตัดแต่
ปากยังเมายังก็ยังยังพุ่นมาข่อยเหมือนกัน
อืม
เว้าคักคือหยังนี่ล่ะไป
ตู่พารวย
มันยังเรา
ข่อยว่าเบิ่งบ่เป็นอย่าเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งบ่เป็นกดมั่ว
อืม
อืม
อย่าทุบจังซั่นมึงอย่าไปทุบพอกิน
กิน
กิน
เก่งว่ะ
ไม่เก่ง
บ่เก่ง
เก่ง
หรอก
ดอก
บ่
โอ
ไม่เก่งหรอก
เก่งบ่
บ่ได้เก่งเด้อ
้
เก่งบ่เหรอ
เออเก่งบอกว่า
มาเฮาเก่ง
เออ
เก่งบ่ว่าติ
เออมันว่า
เก่งบ่
โอ้ยบ่
เก่งบอก
อืม เก่งบ่ว่า
นี่ดีบ่ได้
อืม
ซั่นว่า
เก่งดอก
พี่น้องเอ้า
อืม
นักเลงเนาะ
อืม เก่งบ่
ปากแปรนักเลง
เก่งบ่ว่าซั่น
เก่งบอก
ก็เก่งเลยวะ
งวดที่ห้าอืม
นักเลงก็ลูกบอกว่านี่
เก่ง เก่งบอก
อืม
บ่ได้ปากแปรดอก
ปากแปะ เว้ย <laughs> ว่าอีกแล้วปากแปะ
เออ
มักหลายเด้คำว่าปากแปะ
เออ
บ่ได้เก่งจักเที่ยเด้อ
นี่ เอ้ยแต่แม่นโพดเนาะ
จะได้หวังมาเก่ง
แล้วเข้าโรงเรียนไปฮึ
บ่
ของบ่จัก
อืม
มันได้สองปีหนึงเด็ก
จักขวบก็แม่
สอง
น้อยสอง
เจ๊
ปี
ปีหนึง
ตู่พา
จักขวบก็สอง
สอง
สอง
รวย
ปี
ปี
ปี สองปี
เรียกออกไหนออก
เอาเขียนเขียนนั่นแหละ
ให้แปดเก้า
บ่แม่แก่บ่
อืมเขียน
อืม
ชื่อน้องนำ
บักหลาอย่าบักหลาอย่า
แม่แก่บ่
เป็นหยัง
ตัวยายเด้อยาย
น้องนัต
บ่มันออก
ได้เงินสิซื้อขนม
ตี้
ดู
มาให้กินดอกเด้อ
ออกดูไปแล้วเอาโน่นไป
มันได้เงินหลายเลยดิ
บ่
แล้วแก่เอาเอาแก่ไปซื้อแล้ว
เอฟซีแม่นแม่นเนาะได้หลายแล้ว
อืม
เมื่อไปซื้อเรื่องแก่เอาว่าเอา
บ่ มื้อแลงนี่ล่ะว่าติเลข
เรียกเรา
เลขลาว
แม่จะซื้อไว้บ่
โอ้คือฝนสิตกแท้ล่ะ
อืม
เริ่มที่เก้า
โอ
ออกอะไรเล้ย
น้องนอตตี้
นัตตี้
อะไร
เขียนวันที่นำ
เห็นอะไร
โอ้ยข้อยไปเลาะก่อนเหลือ
ออกอะไร
วันที่สิบหก
อันเดียว
น้ำมัน
เดือนห้าสองห้าหกแปด
มึงนั่งซื่อๆนี่แม่นั่งซื่อๆอย่าเย็นแม่แค่เก่งเด้อ
เอาบักลาบักลาบอก เอฟ ซี ไหมขันอยากได้เงินซื้อขนมลูก
เอามาบอกเอฟซีใหม่แล้ว
มันบอกว่า
เลขสีออกตัวใด บอกเอี้ยดูเลขออกตัวใดบอกเอี้ยอย่าเปล่า
หมดยังหมดยัง หมดที่
เออ วันที่สิบหก
ออกอะไร
เดือนห้า
อืม
ออกอะไรเลย
บอกบอกเอี้ยดู บอกเอี้ยดู เอี้ยกำลังเขียนให้เลขสีออกตัว
อืม
เอาอะไร
ใดลูก บอกเอี้ยเอาบอก
บอก
ตัวใดลูกตัวใด
ห้าแปดเก้า
โอ้
อืม
เออ
เอาเอา
ห้าแปดเก้ามันเว้าไทยพร้อมเนาะ
เอาเขียนตามน้องบอก
แก่เจ้า
ตัดให้น้องน้ำเด้อเอาห้า
ห้าแปดเก้า
แล้วเราตามหาแก่เจ้าหรือตา
แปดหกน้ำเด้อ
อืม
มหา
เขียนห้าแปดหกให้เราน้ำในห้าเทียมัน
บ่
อ่ามันขึ้นมันลงติอ่าอืม
ออกตัวอ่อน แม่บ่ห้าเทียมันกลับหัว
มันกลับหลังเด็กมาบ่เลยเก่า
มาตามมา
โอ้
อืมอันนี้บัดนี้ก็ห้าแปดหก
แปดเก้าแปดหกอืม
อืม เออเขียนให้เล่านำเพราะว่าหาเทียมันกลับหัว
อาหัวอาหาง
อืมแม่นอยู่
พี่น้องเอาไปตัดสองตัวเอาเองเด้อเพราะว่าน้องเราเคยให้ถือกสามตัวเนาะ
อืม เออ อืม
ไม่รู้
แล้วโตคันคันเลขบ่ออกแล้วสิบอกวางใดก่อน
บ่บ่ออกดอกเลขตัวนี้มันสิบอก
มันไม่ออกมันไม่ออก
อันน้องน็อตน้องน็อตตัวนี้ออกบ่ลูก ตัวนี้ออกบ่
ตัวนี้เหรอ
ออก
ตัวนี้ออก
ออก
ใส่สี่เบิ้งสี่เบิ้งตัวใดสิออกสี่เบิ้งดู
ออกตัวใด
อะไร
ตัวใดสิออก
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าคือเก่าอืม
อืม
เอา
เอาพี่น้อง
น้อยๆอืม
มันมีสำนีล่ะเด้อเด็กน้อยเนาะข่อยก็ห้องก็เคยพ้อข่อยห้องก็เคยเห็นกับตาเจ้าของ
อืม
เคยได้ยินกับหูเอาน้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้นลุกขึ้นซี่ให้
ลุกขึ้นมันลุกขึ้นมัน
เอฟ ซีเพิ่นเบิ่ง
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเอา
นี่จะลุกขึ้นเอฟซีมันลุก
บักลา
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
บักลาสิได้บักลา
ลุกขึ้นลุกขึ้นนั่ง
เราจะได้เงินลุกขึ้นนั่งบัง
หาเทีย หาเทียมันออกสามตัวอีหลี
อืมลุกขึ้นนั่ง
เรา
เอา
บักหลาเอ้ยได้
จะได้เงินลุกขึ้นนั่ง
เอาพี่น้องเพิ่นมาสามร้อยแล้วดิ
ขนม
เอาถือถือมันเบิ่งนั่งถือ
น้องน็อต
นั่งนั่งนั่ง
เพิ่นมาสาม
อืม
มันทำงานแล้วยาพาถือ
ร้อยกว่าแล้วบ่แม่นเจ้านั่นละถือบ่ต้องให้น้องมันถือดอกแต่ว่าให้ให้มันสี่ว่า
เออปิ้น เออปิ้นหน้าไปหาเจ้าของ
มันสิออกตัวใด
เอาตัวใดเอาเอาเอา
ไหนตัวใดมันสิออก
เอาตัวใดมันดิเอาตัวใดมันกันนะลูกเอาตัวใดนี่
เอาเจ้าไปกันมันไว้มันสิสี่เป็น
เอาเอานี่แล้วไปนั่งกูแล้ว
เอา
ไปนั่งกูเอาตัวใดนี่เอาตัวใด
ยาเพิ่นกับพ่อยาเพิ่น
เอาเนี้ยเอาตัวใดนี่
เออเออเออเอาเบิ่ง
เออเละ
พี่
นะ
มันสิออกตัวใดลูกเอาซี่ซี่
เอาตัวใด
อืม
ซี่แล้วเร็ว
พี่ซี่ตัวใดซี่เอาตัวใด
ซี่
ไหน
ออกตัวใด
เอา
ตัวใดมันสิออกล่ะสิกันน่ะ
เอาตีซี่เอาตัวใดตัวลูก
เอาตัวออก
ตัวไหน
โอ้ค่ากินอยู่ค่ากินอยู่พี่น้อง
ฮะ
มันยากยากเลขตัวใดบ้างเอฟซีมันถามเนี่ยตัวใด
สี่สี่สี่ สี่มันก็ใจ
ตัวใดเตี้ย
ตัวใดลูกตัวใด
ห้าแปดห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าคือเก่ายัง
แม่นแท้บ่
อืม
แม่นแท้บ่
เดินแกะ
จะถั่วเด้อ
อืม
แน่นอน
นั่นนั่น
เออ
อืม คักว่า
ยืนยันแล้วยืนยันแล้ว
เออ
เมื่อตัวมือแล้ว
เออยืนยันแล้วออก
เออ
ยกโป้มาเนี่ยก็จะสอนอีกยกโป้ยกโป้ขึ้นสิยกโป้ใช่
แท้
ยกโป้ออกยกโป้ออกเออ
ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้นี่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 
มันก็เป็นที่ถูกต้อง
นี่ยกโป้ยกโป้ขึ้นสิเออ
เรียนอาจารย์แต่นิดหน่อยนิดหน่อยเลย
นี่พอเป็น
ยกโป้ครับ
นี่พอเป็น
บ้านเป็น
เฮ้ย
เด็กหน่อยสองปีก็จะยังเนาะ
สองปีหนึ่งตีโรงเรียนกับว่าในเขาเนาะ
เออ เออตัวลูกเนี่ยมันเด็กหน่อยแต่มี
งวดนี้
พ่อ
เส้นซื่อๆได้นี่
พ่อพ่อซื้อมาจากไหนพ่อหยังพ่อหยัง
เออ
ยาย
ฮะ
นี่ยาอ้อยนี่ไหมนี่ยาอ้อยนี่
อีเกียรติใส่อีเกียรติ
ห้าแปดเก้าตัวเดียวพี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อนคำเว้าคำจ่าเว้าเป็นคัก
อืม อืม เขาก็แก่
เนาะ
โอเค
เขาแก่แก่แม่ว่า
อืม
หน้าเจียงเจียง
อืม
เนาะ
อืม
อืม
เว้าเป็นเป็นซะล่ะ
บ่เห็นมันไก่จักเทียลูกประกอบจังยามว่า
เพิ่นเว้าเลี้ยงหมู่บ้านมันเป็นไทยน้ำเถาเลี้ยงไข่อันแกงหน่อไม้
อืม
อืมเพิ่นเห็นยาเพิ่นเพิ่นนั่งเว้า
อืมเพิ่
เออ
ยาแดงยาแดงยา
นว่าหญ้าแดง
โอ้
แดงเพิ่นว่า
แม่เลี้ยง
โอ้บอก
บัดนี้ผู้นี่ไอ้ทูเลยว่าว่าจะกุจีใส่ถุงละร้อยนะปากเปีย
อืมเว้าอยู่ในคลิปพุ่นแหม
กับ แต่มันอยู่บ้านไหนมันไปว่าเพิ่นปากเปีย
ปากแปรแล้วว่าซั่นล่ะอือเด็กน้อยจังได๋มาเว้าเป็นแต่ซั่นเด้เอาตัวใดก็ลูกตัวใด
เออ
ตัวไหนอีกไหม
ก็
ตัวไหนตัวไหน
ตัวใดตัวใดเร็วๆเร็วๆเอฟซี
สี่มันก็ล่ะ
ถ้าฟังผู้เพิ่นเข้ามาใหม่เร็วๆ
สี่ก็ล่ะตัวไหน
ห้าแปด แล้ว
เออมันก็แม่นพวกมัน
อืมออกอีหลีบ่
ออกไป
ขออีหลีแล้วมัน
แม่นแท้ตัว
มันแจกว่า
<laughs> เอา
ถ้าโกหกเด้อ ถ้าโกหกเด้อ
แล้วแต่
อืม
บอกก็
ถ้าโกหกเด้อ
<laughs> เอา
บอกน้องกดเลย
เด็กหน่อยกำลังหัดเว้าไปดอง
บ่กลัวดอก
มันบอนใหญ่เนาะ
ห้าแปดเก้าตัวเดียวโคโลเอา นี่เด้อเอาปะแตนจับให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยให้พี่น้อง
อืม
ของน้องเด้อพี่น้องเด้อ
หางวดเด้อพี่น้องเด้อนอตตี้น้อย
ห้างวดแม่นบ่ค่ะ
บอก หางวดนี้ล่ะ
อืม
อันเขาอีกนี่อย่าอยู่ดีบ่ผู้บาดจาด
ให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะ
ให้เพิ่นไปตัดเอาเด้อพี่น้อง
ห้าแปดแปดห้า
กิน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 
ห้าเก้าเก้าห้าแปดเก้าเก้าแปดกับห้าหกหกห้าแปดหกหกแปดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
ตัดจำนั่นแหละพี่น้อง
ซ้ำนี่ล่ะตัดออกเอาเด้อเอาพี่น้อง
จำนั่น
เอฟ ซี กับ เด็กน้อยมันเว้าเป็นไหมค่ะจักสิว่าจังใดเนาะห้าแปดเก้าแล้วว่าซั่นเนาะเอาบักลาเว้าไหมลูกเว้าไหม
บอกไหมบอกไหมกันนะลูกบอกไหม
ตัวไหนตัวไหน
ทำไม
บอกไหมบอก เอฟ ซีไหมลูก
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเพิ่นสิหลงบ่
ตัวใดไหม
ตัวตัวไหน
ตัวใดลูก
มันมันบอก
เอาตัวใดตัวใด
มันบอกแค่นั้นละกันมันบอกแบบเออ
บ่ อ
มันบอกอะไร
ว่าแค่นั้นล่ะ
ืม
อาร์ตอยู่
มันบอกว่า
มึงยา